สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดแบ่งปัน วัตถุมงคลหลวงพ่อวิชัยนะคะ อันดับแรกก็จะเป็น รูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะคะ ศิษย์สร้างถวายค่ะ เป็นงานกฐินวัดหัวเด่นค่ะ ปี63ค่ะ ศิษย์สร้างถวายค่ะ ด้านหลังเป็นยันตุ๊กตาค่ะ งานกฐินวัดหัวเด่นค่ะ เลี่ยมแล้วนะคะ เลี่ยมพร้อมขึ้นคอ ศิษย์สร้างถวายงานกฐินวัดหัวเด่นนะคะ ปี63 350 บาทค่ะ ต่อมาก็จะเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อวิชัยนะคะ บูชาครูปี65ค่ะ ด้านหลังมีจีวรนะคะ มีจีวร มีเกศา มีสายสิญจน์ค่ะ เกศาหลวงพ่อนะคะ หลวงพ่อวิชัยค่ะ บูชาครูปี65พัดยศนะคะ อันนี้ด้านหลังค่ะ600 บาทค่ะ ต่อมาก็จะเป็นขุนแผนรุ่นแรกนะคะ ของหลวงพ่อวิชัยค่ะ วัดหัวเด่นนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นอุดเทียนชัยปี21ค่ะ ขุนแผนรุ่นแรกของหลวงพ่อวิชัยค่ะ 500 บาทค่ะ สนใจรายการไหนแอดไลน์มาสอบถามได้นะคะ 0873714296 ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ